สืบนครบาลสารวัตรแจ๊รวบโอ๊ตหนองอีเติงขายปืนเถื่อนผ่านโลกโซเชียลซุกในกล่องขนมปี๊บพบสติกเกอร์ระบุหนองอีเติงแล้วแต่ นายเผยลักลอบทำปืนขายกันทั้งหมู่บ้านส่งออกทั่วประเทศเหมือนเป็นสินค้าโอท็อปเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธี พันตำรวจเอกวรพจน์ รุ่งกระจ่าง พันตำรวจเอกจักราวุธ คล้ายนินพันตำรวจโทพัชรพงศ์ การจนวัดศรี พันตำรวจโทสมพงษ์เกตรติพันตำรวจตรีธัญพีรสิทธิ์จุลพิภพนำกำลังจับกุมนายณภัสกรอ่องสะอาดหรือโอ๊ตหนองอีเติงอายุ ยี่สิบสาม ปีอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบหกทับห้า หมู่ แปด ตำบลน้ำทรง อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ข้อหามีและพกพาอาวุธปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้อนุญาตจำหน่ายอาวุธปืนสำหรับการค้า โดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมของกลางอาวุธปืนไทยประดิษฐ์สองกระบอกกล่องขนมปี๊บสองกล่อง และรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์จับกุมตัวได้ที่บริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งใกล้หมู่บ้านหนองอีติ่งตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ สืบเนื่องจากสืบนครบาลพบต้นตอที่แท้จริงของปืนเถื่อนเกลื่อนเมือง ทำทั้งหมู่บ้านส่งออกทั่วประเทศประหนึ่งสินค้าโอท็อปบานปลายเป็นปัญหาระดับชาติปืนหาง่ายกลายเป็นวลีติดปากชาวบ้านหลังมีเหตุที่คนร้ายใช้อาวุธปืนก่อเหตุอุกฉกรรจ์เป็นจำนวนมากทำให้สังคมต่างตั้งคำถามว่าการหาซื้อปืนเถื่อนมันหาง่ายหรืออย่างไรเรื่องนี้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีพบกสสบชนส่งพันตำรวจเอกจักรวุฒิคล้ายนินนำชุดสารวัตรพงษ์ และชุดสารวัตรแจ๊แก่รอยไล่ล่าพ่อค้าปืนเถื่อนมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง กระทั่งสามารถจับกุมนายจิรวัฒน์จำปาศักดิ์หรือสมโครอายุ สี่สิบแปด ปีชาวจังหวัดสุพรรณบุรีพ่อค้าปืนเถื่อนตัวใหญ่ในวงการได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกสิบเจ็ด หลังจากนั้นขยายผลพบว่าปืนเถื่อนที่ระบาดมีต้นตอมาจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์พันตำรวจเอกจักรวุฒินำกำลังสืบสวนพบเบาะแสจากคนในพื้นที่ว่าหมู่บ้านดังกล่าวขึ้นชื่อทางลับว่าเป็นแหล่งผลิตปืนเถื่อนมานานแต่การจะเข้าไปสืบสวนนั้นทำได้ยากเหตุจากหมู่บ้านดังกล่าวเป็นหมู่บ้านหมู่มีระบบสายข่าวคอยแจ้งเมื่อมีคนแปลกหน้าเข้าไปในพื้นที่หมู่บ้าน ทำให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่สืบสวนอย่างยากลำบากกระทั่งสืบทราบเบาะแสว่า จะมีวัยรุ่นชายไว้เคราคอยลำเลียงปืนเถื่อนที่ผลิตจากในหมู่บ้านออกมาส่งให้กับลูกค้านอกหมู่บ้านชุดสืบสวนเฝ้าสังเกตการตามป่าละเมาะข้างทางกว่าสองวันกระทั่งช่วงบ่ายวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาพบชายต้องสงสัยเดินออกจากบ้านก่อนขับรถกระบะออกจากหมู่บ้านติดตามกระทั่งพบว่าชายต้องสงสัยขับรถไปส่งพัสดุวิเคราะห์ว่าเป็นอาวุธปืนเถื่อนนำกำลังปิดล้อมก่อนเข้าชาร์จรวบตัวทันที ทราบชื่อนายณภัสกรหรือโอ๊ตหนองอีเติง ผู้ต้องหาอ้างน้ำขุนว่าตนมาส่งขนม แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดกล่องขนมปี๊บที่นำมาส่งพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์สองกระบอกซุกซ่อนอยู่ในกระป๋องปี๊บปะปนอยู่กับขนมในปี๊บ จึงยอมรับสารภาพพร้อมให้เบาะแสที่ทำให้ชุดสืบสวนต้องอึ้ง นายณภัสกรให้การว่าไม่เพียงแต่บ้านของตนแต่ทั้งหมู่บ้านหนองอีเติ่งทำปืนเถื่อนขายกันเกือบทั้งหมู่บ้านบางคนเลิกทำไปแต่เมื่อรายได้ไม่พอก็กลับมาทำใหม่วนไปแบบนี้ส่วนจะทำมาตั้งแต่สมัยไหนไม่ทราบแต่เมื่อตนจำความได้หมู่บ้านตนก็เป็นเช่นนี้แล้ว โดยสมัยก่อนยังไม่มีระบบขนส่งงอลูกค้าจะมารับแบบชนมือบริเวณถนนนอกหมู่บ้านแต่ปัจจุบันก็ใช้การส่งผ่านระบบขนส่งพัสดุ โดยที่หมู่บ้านลักลอบทำได้มาเป็นเวลานานเพราะรู้ระบบโดยจะคอยดูข่าวเมื่อใดตำรวจระดับสูงมีการสั่งระดมกวาดล้างปืนเถื่อนก็จะหลบขายในห้วงนั้นเวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาก็จะมีคนคอยแจ้งเตือนจะหลบเอาของกลางไปซ่อนเจ้าหน้าที่จะเข้ามาตรวจไม่พบอะไร พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีกล่าวว่าเรามีการสืบสวนจับกุมขยายผลกลุ่มผู้ค้าปืนเถื่อนมาหลายรายกระทั่งคืนใกล้ต้นตอมาจนถึงการจับกุมคนร้ายในครั้งนี้ ถือเป็นการค้นพบต้นตอปืนเถื่อนที่สำคัญมากเรียกได้ว่าเป็นตัวสำคัญของแหล่งผลิตปืนเถื่อนต้นตอสำคัญที่ทำให้ปืนเถื่อนเกลื่อนประเทศก็ว่าได้โดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรได้สั่งการ ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเราจะมีการขยายผลการจับกุมให้ถึงที่สุดและขอฝากเตือนผู้ซื้อ ขายปืนออนไลน์มีความผิดทั้งผู้ขายและผู้ซื้อผู้ซื้ออาวุธปืนออนไลน์มีความผิดฐานซื้อมีใช้สั่งหรือนำเข้าอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืน โดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี และปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาท ส่วนผู้ขายมีความผิดฐานทำประกอบมีหรือจำหน่ายอาวุธปืน หรือเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้า โดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกตั้งแต่ สองถึงยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ สี่พัน ถึง สี่หมื่น บาท ก่อนนำผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.พยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป